วันนี้จะมาแจกสูตรถั่วแขกผัดกุ้งสไตล์หม่าม้าอร่อยมาก เป็นเมนูที่เราโตมาตั้งแต่เด็กเลย ซึ่งแบบมีความสุขที่สุด
เรามาเริ่มที่ขั้นตอนของถั่วแระกันเลย
ถั่วแขก
ตอนนี้เราก็ ถั่วแขก
ถั่วแขกผัดกุ้ง
ขั้นตอนนี้หม่าม้าก็ดุเราไปหลายรอบมากว่า
ถั่วแขกผัดกุ้งนี่ เอง
ไม่ใช่ถั่วแระมันคือถั่วแขกขอโทษทุกคนอันนี้คือถั่วแขก
เราก็หั่น ถั่วแขกของเราประมาณ สองข้อนี้
ผัดกุ้ง
อืม
มาระวังมือ น้ำมันหอยสองช้อน
สองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว
ซอสปรุงรสฝาเขียว หม้อข้างหลังดำมาก
อย่าไปสนใจมัน
ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ
พอ อืมพอแล้วอ่าทีนี้เหลงไหมยกกระทะ
ยกกระทะ
นี่นะตักน้ำมันใส่
น้ำมัน
พอประมาณ
น้ำพอประมาณนะ
แล้วก็ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม พอเสร็จแล้ว ใส่ถั่วมา
โว
มัน้ดังแค่เลยเห็นไหมพอพอมันพอสุกแล้วก็ค่อยผัดกุ้งอีกทีนึง
พอมันใกล้สุกก็
อืมเพราะว่าถ้าเราใส่กุ้งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวกุ้งจะหดหมดนี่นะ
ผัดกุ้ง ใส่ซอสปรุงรสที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้
แล้วก็ผัดผัดผัด
แล้วก็ผัดต่อ
แล้วก็ใส่น้ำน้ำสะอาดเขาเรียกว่าน้ำล้างถ้วย
น้ำล้างถ้วยอ๋อน้ำล้างถ้วย
น้ำล้างถ้วยเครื่องปรุงไง
คือเราก็ไม่รู้นะว่าอะไรที่ทำให้เมนูเนี้ยมันอร่อยเป็นพิเศษ แต่เรารู้สึกว่าที่มันอร่อยเป็นพิเศษเพราะว่ามีคนพิเศษทำให้เรากินมันก็เลยอร่อยมาก
มะพร้าว
ใส่น้ำตาลปิ๊บ
ไม่ใช่ปี๊บ
อะไร
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
นิดนึงมันเค็มไปหน่อย
อ๋อโอเคมันเค็มไปหน่อย
ต่อไป
นิดนึง
วิธีทำสูตรใครสูตรมันนะคะกุ้งนี้ต้องเอาไปล้างกับแป้งมัน
กุ้งต้องเอาไปล้างกับแป้งมันคือยังไงหรอเอาแป้งมันผสมน้ำแล้วเอากุ้งลงไปเหรอ
ใช่ เอาล้างล้างเราเราเอากุ้งเสร็จเราก็ ใส่แป้งมันลงไปล้างเลย
ล้างน้ำกับกุ้ง
นะ ล้างขยำขยำ เพื่อกุ้งจะได้ อืมอร่อยนิ่ม
เมนูเนี้ยคือกุ้งต้องจุยซี่ต้องมีความชุ่มฉ่ำมันมันเลยจะอร่อยมากและน้ำที่ผัดจาก ถั่วถั่วแขกผัดกุ้งเนี่ยก็คือหวานอร่อยคลุกข้าวกินเลยประจำ
นี่ค่ะ อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหมคะเบบี้ บ๊ายบายบ๊ายบาย
มั่ว